พี่เล่าให้เราฟังหน่อยว่าเป็นโรคไตวายตั้งแต่เมื่อไหร่และรักษายังไง พี่เล่าแล้วก็มอง
ครับ เป็นมาสี่สี่แปด
อืม
ก็ รักษาโดย ฟอกไตครับไอ้ฟอกหลอดเลือด
จากนั้น
จากนั้นก็ พอได้พอแล้วถึงไอ้หม้อหม้อไตนี่ครับก็ได้บอกว่ามีโครงการในหลังไอ้นาทอง
อืม
ของสปสช
อืม
เลยเมื่อไปเจาะทองก็ หลังใต้ทางช่างทอง
มาแปดปี
ครับ ไปปี
ค่ะแล้วตอนที่ฟอกเลือดที่โรงพยาบาลเนี่ยเสียค่าใช้จ่ายอะไรยังไง
ครับช่วงนั้นก็เสียครั้งละสองพัน พอเหลือเสีย อาทิตย์ละสองคน ครั้งละสองพัน
อาทิตย์หนึ่งสี่พัน
ครับ
บอกด้วยบอกด้วย
อาทิตย์สี่พัน
เดือนหนึ่งก็
ก็พอจนว่า ต้องขายที่ขายทางครับทางไม่มีครับทางหมด ทีหลังก็มา ได้โครงการของสปสชก็ หลังหน้าทองนะ
แล้วกลัวไหมตอนแรก
กลัวกลัวจะเชื่อแต่อะไรก็กลัวเมื่อนั้นมาบอกถึงก็กลัว เล่นก็บอกว่าเชื่อหาย ทำไปทำมาก็ไม่ติดครับ ถ้าทำตามหมอขั้นตอนกับหมอบอกก็ ไม่เคยไม่เคยเชื่อ
เล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าทำอะไรบ้างเนี่ยที่ล้างเนี่ย ว่าต้องทำความสะอาดยังไงอะไรเงี้ย
ครับไอ้ เช็ดอุปกรณ์ก่อนใส่ไอ้ ของที่ก็เช็ดอุปกรณ์ หลังมือก็ครับตอนไหนหลังมือก่อนแล้วก็มานึงก็ เช็ดอุปกรณ์ของย่างก็ เช็ดเสร็จก็น้ำยามา นึกแป้นน้ำยาของแป้น ก็ปล่อยน้ำออก แบบนี้ปล่อยน้ำออกก่อน ทีหลังปล่อยน้ำเสร็จก็ปล่อยน้ำข้าวหายครับไม่ยาครับ
แล้วได้น้ำยามายังไง
ครับน้ำยาก็ เอามาส่งทางบ้านครับ
ใครมาส่ง
ไอ้ อาจารย์นี่ส่งทางบ้าน
เดือนละกี่ครั้ง ประมาณเดือนละกี่กล่องกี่ลัง
เดือนหนึ่งก็ประมาณยี่สิบกล่อง
เดือนละครั้ง
ครับมาช่วงเดือนละครั้ง
แล้วต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรยังไงบ้างคะ
ไม่เสียครับเอาน้ำยาในเมืองเสีย
อ่ะหลังมีโครงการล้างไตช่องท้องแล้วเข้าโครงการ
ครับ โครงการไอ้หลังใต้หน้าท้องก็
อ่า
ดีขึ้นครับมันดีดีขึ้นก็ ทำงานบ้านได้ได้ปลูกผักปลูกอะไรข้างบ้าน ได้ทุกอย่างก็แข็งแรงดีครับ
แล้วแตกต่างกับการฟอกเลือดยังไง
ครับเมื่อก่อนพอเลือดก็ไม่ค่อยแข็งแรงเลย มันจะช็อกเลยช็อกแล้วเกร็งร่างกายเนี่ยเกร็ง แต่มานั่นหลังหน้าท้องตอนนี้สบายมากครับคือ ไม่มีอาการได้ แต่แต่เราล้างให้ทุกวิธีอย่างนี้ แข็งแรงดีครับ
แล้วลำดับตอนที่ไปฟอกเลือดเอาวันนี้หมอนัดฟอกเลือดแล้วพอไปฟอกแล้วกลับบ้านยังไงอะไรเงี้ยพี่เล่าให้ฟังว่าอาการเป็นยังไงตอนนั้นตอนฟอกเลือด
ครับพอเหลือคน เมื่อว่าพรุ่งนี้ไปฟอกเลือดคืนนี้จะถอดมันมาครับ มันไอ้ว่าของเสียมันมาไง ไปถอดมัน เอาไปฟอกเลือดมันก็ มีอาการมาไป ช็อกได้ มาอยู่ครับ ช่องสามวันสามวันต้องไป เพราะพออาทิตย์ละสองครั้ง มาได้พักสักสองวันมันก็ไปขอไม่ละ
แต่วันที่พักพักนั้นเป็นยังไง สองวัน
ไม่ค่อยดีครับมันก็ ไม่ค่อยแข็งแรงเวียนว่าหน้าเหมือนมือเรื่อยเหมือนเนี่ย
อืม
แต่ว่าหลังหน้าหลังหน้าตาเปรียบหลังหน้าทองนี่
ล้างไตทางช่องท้องเป็นยังไงบ้าง
ครับหลังใต้ท้อง ครับดีครับไม่มีอาการ
ใช้ชีวิตยังไง
ชีวิตก็ สบายดีครับ
แต่ละครั้ง
ทำงานเลยนะ
กี่ครั้งต่อวัน
สี่สี่ครั้ง ครับ สี่ครั้งต่อต่อวัน
เวลา
เวลาหกโมงหกโมงเอาน้ำใส่ แล้วก็ เอาน้ำออกก็เราสิบโมงครึ่ง รอบนึงสิบโมงครึ่งก็ อีกทีก็เรา สามโมง
บ่ายสาม
ครับบ่ายสามโมง
แล้ว
ถึงก็ เสร็จก็อีกทีก็เจ็ดโมง สองทุ่มครับทุ่ม ถึงอีกอีกทีทีที่ก็เอาน้ำใส่ไม่ใช่แล้ว ปล่อยออกอย่างเดียวมา
คิดยังไง
คือไม่ต้องกลัวว่าจะติดเชื้อครับถ้าเราทำตามขั้นตอนหมอบอกก็ทำให้สะอาดก็ไม่ไม่ติดเชื้อครับ
แล้ว
ไม่ต้องไม่ต้องบางคนกลัวไม่ต้องกลัวครับ
แล้วฟอกแล้วแล้วชีวิตเป็นยังไง
ครับบ้ายชีวิตสบายครับ
แข็งแรง
แข็งแรงดีทำงานบ้านได้ได้ทำ ชีวิตมีความสุขดีครับ
แล้วเรื่องอาหารการกินต้องงดอะไรบ้าง
อาหารก็ ลดของเค็มของดองความวันนี้ ของเค็มของดองเรา ไม่ต้องกินเลย กินแค่ข้าวเป็นพักไปมามาก ก็ดีมากครับขอบคุณ โรงพยาบาลสุรากับห้องไตเทียม แล้วก็สปสชครับขอบคุณมากๆที่ให้ได้โครงการนี้ครับ ผมก็ยังไม่รู้เลยถ้าว่าไม่มีโครงการนี้เพราะว่า เราขอเสียตังค์จนมัดมัดเลยครับ วันนี้ก็มีมีโครงการนี้มา ขอบคุณมากครับ